สวัสดีครับผมบก.วิเชษฐ์จากนิสสันนักเลงรถภาคเหนือนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณชานนท์งามสกุลเดิมนะครับที่ปรึกษางานขายของโตโยต้าล้านนานะครับ คุณชานนท์อยู่กับ โตโยต้าโคโรล่า Altis คุณชานนท์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Altis ใหม่ตัวนี้นี่มันเป็นแบบไหนฮะเปลี่ยนโฉมใหม่หรือว่า minor change หรือ major change
ตัวนี้จะเป็นตัว minor change ครับผม ใช่ครับ จะปรับไฟหน้าให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับผม ถ้าเกิดไฟหน้านี้จะดูเรียวยาวเส้น LED daylight มาครับผม ครับผม
ก็คือ ตัวถังเนี่ยโครงสร้างตัวถังเนี่ยเหมือนเดิม
ยังคงตัวถังตัวเดิมครับผมแต่แต่งหน้าทาปากใหม่ทั้งภายนอกและภายในครับผม
ครับ ครับ ภายนอกเริ่มจาก
ภายนอกเริ่มจากไฟหน้าครับผม
ครับ
เปลี่ยนใหม่นะครับผม ตอนนี้ LED จะมา daylight จะมาเป็นเส้นเลย นะครับผม ไฟหน้าเลนโปรเจคเตอร์ ชุดสเกิร์ตชุดใหม่
ครับครับ
นะครับผม ครับ ถ้าเรามาดูด้านข้างล้อ 17 นิ้ว
ของเดิมกี่นิ้วครับ
ลายใหม่ ของเดิมตัว S ถ้าตัว S Sport ก็ไป 17 แต่เป็นคนละลายกัน
ครับ
ครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นลายที่ออกมาใหม่
อ๋อเป็นลายใหม่นะครับ
ใช่ครับผม
ก็คือแต่ขนาดยางเท่าเดิม
ขนาดเท่าเดิม
2154 57นะครับผม
ใช่ครับผม มาถึง
กระจกข้างเหมือนเดิมไหมฮะ
กระจกข้างยังเหมือนเดิมครับผม
ครับ
แต่ถ้าภายในครับ ปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับผม เราเริ่มจากใกล้สู่ช่องแอร์ครับผม ช่องแอร์เปลี่ยนใหม่ครับผม
ของเดิมเป็นยังไงฮะ
ของเดิมจะเป็นแนวนอนธรรมดาทั่วไป
อ๋อแนวนอนนี้จะเป็นกลม
อันนี้เป็นแบบกลมๆครับผม
ครับ
แนวใน 86 Toyota 86 ใช้ตัวนี้อยู่
อ๋อนี่ประมาณเหมือน
ครับผม
AE 86 ใช่ตัว 86ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ครับผม
เอ๊ะเขาเรียก AE ป่ะตรงนั้นไม่เรียกแล้วหรือว่าเรียก
เขาเรียกเป็น Toyota 86 ละ
86นะฮะ
ครับผม
อันนี้คอนโซลเหมือนเดิมไหมฮะ
คอนโซลยังเหมือนเดิม
คอนโซลอันนี้จะใช้เป็นบุนวม
เป็น บุนวมนุ่มๆหน่อยครับกันสมมุติว่าเรากระแทกนะครับผมจะได้ลดการบาดเจ็บ
นุ่มๆนะครับ แล้วก็เล่นลาย ตัวนี้ล้อพิมพ์หนังแต่ว่าเป็นพลาสติกอันนี้อันบุนวมนิดนึงนิ่มๆอันนี้ก็บุนวมอันนี้นิ่มนิ่ม
ครับผม ครับผม แต่ถ้าเส้นสายตรงนี้จะทำมาใหม่ครับผม เส้นตรงนี้นะครับผม ครับผม เครื่องเสียงตัวใหม่
เดี๋ยวคุณชานนท์อ้อมมาข้างด้วยดีกว่าไหม
ครับผม
อ่ะครับเครื่องเสียง
ครับ เครื่องเสียงเป็นดีไซน์ออกมาใหม่นะครับผม แผงแอร์ปรับใหม่ครับผม ดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม ใช้เป็นโยก ครับผม ใช้เป็นโยก เพิ่มในส่วนของปุ่มสปอร์ตครับผม เผื่อเราอยากจะขับขี่ครับผม ขับขี่แบบโหมดสปอร์ต เดิมทีจะไม่มีโหมดให้เล่นครับผม แต่ตัวนี้มีโหมดสปอร์ตเพิ่มเติมเข้าไป
เมื่อสปอร์ตนี้ก็คือจะเพิ่มรอบ
เพิ่มรอบครับผม
นะฮะก็คือสามารถเกียร์เนี่ยจริงๆก็คือ
ใช่ครับ
D
D อัตโนมัติ
อัตโนมัติ R แล้วก็เล่น manual ได้อยู่แล้วของเดิมแต่ไม่มีของเดิมไม่มีปุ่มสปอร์ต
เล่น manual ได้ของเดิมไม่มีปุ่มสปอร์ตใช่ครับ
ก็เพิ่มปุ่มสปอร์ตขึ้นไป
ครับผม
นะครับรอบก็น่าจะจัดขึ้น
รอบจัดขึ้นครับ ลากรอบได้ยาวขึ้นครับผม
ครับ
ตัวนี้ ตัวใหม่นี้ก็เปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่ครับผม เตือนไมล์ใหม่ แล้วก็พวงมาลัยครับผมปุ่ม
ปรับสูงต่ำ
สูงต่ำใกล้ไกลได้ครับผม
ดึงออกนะฮะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวนี้ Airbag เมื่อก่อนมี 2 ลูก เดี๋ยวนี้มา 7 ลูกเป็นมาตรฐานให้นะครับผมได้แก่คู่หน้าครับผม
7 ลูกมีตรงไหนบ้างครับ ครับ
2 ลูกแล้วครับผมเบาะด้านข้างครับผม2ข้าง 2 ลูกแล้วครับผมแล้วก็ม่านยาวไปถึงเสาซีเลยครับผมอีก 2 จุด
ตรงนี้ใช่ไหม
เป็นใช่ครับผม
นี่เขียนเลย
ยาวถึงด้านหลังเลย
พูดง่ายๆกันหัวฟาดกันหัวโขกข้าง
รวมแล้วเป็น 6ลูก ใช่ครับ ลูกที่ 7 จะอยู่ที่หัวเข่าผู้ขับขี่ ลูกที่ 7
หัวเข่าตรงนี้กันหัวเข่าชน
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับหัวเข่าแตกก็เดินไม่ได้เหมือนหัวเข่าแตกนะฮะ
ใช่ครับ ครับผมเบาะเดี๋ยวนี้ตัว S Sport มาเป็นไฟฟ้าให้ละ
ไฟฟ้าเป็นหนังแท้
เป็นหนังแท้ครับผม
เนี่ยเดินได้นะครับ
ครับผมแล้วก็จะมีปุ่มกดสตาร์ทมาแล้ว ครับผม มีปุ่มกดสตาร์ทมาแล้ว แล้วเวลาเรา ล็อกรถครับ พับกระจกให้อัตโนมัติเลย
อ๋อล็อกรถพับกระจกให้อัตโนมัติ
ซึ่ง ใช่ครับ ถ้าซึ่งตัวเก่าจะต้องเป็นในเกรด 1.8 G และ V เท่านั้น
ครับแล้วทุกรุ่นมี
แต่ตัวนี้
เรียกอะไรของ Toyota VSC
VSC กับ PRC ครับผม เดี๋ยวนี้มีมาให้เป็นมาตรฐานในรถทุกรุ่นเลยครับผม
มีทุกรุ่นแล้วนะครับ
ในทุกเกรดรุ่นของ Altis ใช่ครับผม ทุกเกรดรุ่น แล้วเดี๋ยวจะมีอีกอย่างที่ปรับเปลี่ยน
เครื่องยนต์เปลี่ยนไหม
เครื่องยนต์ยังคงเดิมครับผมแต่จูนสเปคมาใหม่ครับผม
ครับ เรื่อง
ให้ประหยัดขึ้นกำลังเยอะขึ้นครับผม
แล้วตัวเลขแรงม้าแรงบิดเปลี่ยนไหมครับ
ยังเท่าเดิมครับผมใช่ครับผม
อย่างเท่าเดิมแต่มีการปรับจูนใหม่
ปรับจูนใหม่นิดหน่อย
ครับก็คือรหัสเครื่องยังเหมือนเดิมนะฮะ
ครับผม รหัสเครื่องยังเหมือนเดิมครับผม
ตัวนี้นี่ เรียกว่า minor change นี่ วันเดือนปีเท่าไหร่ฮะออกประมาณคร่าวๆเดือนหรือว่าเดือนพฤศจิกาตัวนี้
อ่า เดือนพฤศจิกายนนี้เลยครับผม ใช่ครับผมเดี๋ยวจะทำการเปิดตัวอีกทีหนึ่งครับผม
2559 นะครับ
ใช่แต่รถจะเพิ่งส่งมาเดือนนี้เลยครับผม พฤศจิกา2559ครับผม
เกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT
เกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT 7 speed ครับผมใช่ครับผม
7 สปีด แล้วก็มีตัว Paddle Shift ให้สรุปเราก็ชื่อชิปได้2ที่
มี paddle shift shift ได้2ที่ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้
หรือคันเกียร์ก็ได้ครับผม
ครับ
ใช่เพิ่มในส่วนของ output USB ครับผม ตรงนี้มี 1 จุด ด้านหลังมี 2 จุดนะครับผมไว้เผื่อเราชาร์จแบตโทรศัพท์
ด้านหลังตรง ครับ
ครับผม
เมื่อไหร่ Altis จะมีช่อง USB เสียบตรงเนี้ย หรือทุกรุ่นอ่ะผมไม่ต้อง
น่าจะ
USB ไม่ต้อง Altis หรอกผมทุกยี่ห้อเรือติดกล้องจะได้ไม่มีสายระยงระยะ
ครับ อ๋อครับผม
<laughs> ฝาก
ผมว่าในอนาคต
ต้องฝากวิศวกรคิด
น่าจะมีนะครับผม
อ่ะมีอะไรอีก
จะเหลืออีกจุดหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนคือรูปแบบไฟท้ายครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม
ไฟท้าย
ไฟท้ายปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ แต่ยังเป็นโครงทรงเดิมนะครับผม แต่เล่นเส้นสายใหม่
ก็คืออยู่ในตัวถังเนี่ยมิติเดิมเพียงยกของเก่าออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไป
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะฮะเพื่อให้อ๋อมิติจะเป็นแนวนอนใช่ไหม
เป็นแนวนอนใช่ครับผม
อันนี้พอดีมีตัวเก่าโชว์อยู่ในโชว์รูม ตัวเก่าก็จะเป็นลักษณะแบบ อ๋อสีแดงจะเยอะหน่อยตัวนั้นแล้วขีดตรงกลาง นะฮะ ตัวนี้ เมื่อก่อน 1.8S เนี่ยไม่มี
ครับผม
VSC
สมัยเดิมทีนะครับผมใช่ครับสมัยเดิมทีเดี๋ยวนี้เป็นมาตรฐานใช่ครับผม
แรกแรกๆไม่มีตอนนี้คือมีละ ทุกรุ่น ก็คือมี VSC ทุกรุ่นแล้วใส่รหัสตรงนี้ว่า
ใช่ครับผม
ES Sport
ใช่ครับผมแสดงถึงความสปอร์ต
คราวนี้ ครับถามว่า Altis ตัวใหม่ทั้งหมดเป็น ES Sport ทั้งหมดไหมหรือว่าไม่ใช่
อ๋อใหม่ครับ ES Sport จะทำมา2รุ่น
ครับ
ใช่ครับจะมี ES Sport ธรรมดากับ ES Sport Option ครับผมใช่ครับผมมี2รุ่นแต่นอกนั้นก็ยังมียังคงเหมือนยังมี 1.6G เหมือนเดิม 1.8E ยังมีเหมือนเดิมและก็ 1.8V 1.8G ตัดทิ้งไปครับผม
ได้ราคา
ราคา
ปรับเปลี่ยน
ใกล้เคียงเดิมครับผมแทบจะไม่ปรับเปลี่ยนเลยครับจะมีบางตัวลดลงบางตัวเพิ่มขึ้นครับผมใช่ครับผม
ถ้าพูดถึงมิติของ Altis เนี่ย
ครับ
คุณชนนท์คิดว่ายังไง นั่งสบาย เพราะว่าตัวนี้ไม่ลาดต่ำลงมาเกินไปใช่ไหม
เป็น ไม่ลาดต่ำโตโยต้าจะพยายามออกแบบมาให้หัวไม่ชิดเข่าไม่ติดถ้าเรานั่งอยู่แถวหลังนะครับผมใช่ครับเดี๋ยวผมสูง178เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูครับผม
178เซนนะครับ
ใช่ครับ ครับผมแบบเนี่ยครับหัวเรายังมีพื้นที่ว่างอีกสบายๆแล้วเบาะคู่หน้าเขาออกแบบมาให้โค้งครับผมทำให้เรามีเนื้อที่ไว้เข่า เยอะขึ้น ครับผมโตโยต้า
ก็คือโค้งโค้ง
โค้งใช่ครับผมทำให้เบาะข้างหน้าดูบางเรามีเนื้อที่หัวเข่าเยอะขึ้น หลังๆคือหัวไม่ชิดเข่าไม่ติด
ครับเดี๋ยวผมอ้อมไปข้างนู้น
ครับ
ตรงนี้ก็ไม่สูงเกินไปอันนี้โอเคโอเค
ตรงนี้ ไม่สูงใช่ครับผมแล้วตรงนี้จะมี 2.1 เอาพูด 2.1 แอมป์ไว้เผื่อชาร์จแบตครับผม iPad iPhone ได้ครับผม
แต่ไม่มีพักแขนเนาะรุ่นนี้
ถ้าในรุ่นนี้จะยังไม่มีจะไปมีใน 1.8 V Gate ครับผม
อ๋อครับครับ
ครับ
โอเค ถามคุณชานนท์ครับว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายในการซื้อ Corolla Altis ครับเดี๋ยวก่อนถามก่อน Altis นี่มีเครื่องยนต์
ครับผม 1.6 1,600 ซีซีและ 1,800 ซีซีครับผม
ครับ
ครับผม
กลุ่มผู้ใช้
กลุ่มผู้ใช้จริงๆนะครับผมจะอยู่อายุประมาณ 28 ปีถึง 40 ปีได้ทั้งชายและหญิงนะครับผมใช่ครับคือกลุ่มที่ใช้ Altis นะครับอยากจะออกแนวอารมณ์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยยังเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ครับผมใช่ครับแล้วก็วิ่งในเมืองได้คล่องตัวครับต่างจังหวัดวิ่งยาวๆได้สบายๆเลยครับ
ก็คือถ้าเล็กก็ Vios
ถ้าเล็กจะเป็น Vios Yaris ถ้าใหญ่กว่า
อ่า
Altis ก็จะเป็น Camry ครับผม
ครับสนนราคาประมาณเท่าไหร่ฮะเอาทุ่นๆคร่าวๆ
เริ่มต้นที่ 8 ต้นๆนะครับผมยันไปจนถึง1ล้านเศษๆเลยครับผม
ถ้าเป็นเครื่อง1,600ก็ประมาณ
1,600อยู่ที่869,000 บาท
อืม ครับ งั้นถ้าดูจากกลุ่มผู้ใช้นะครับของ Altis นี่ก็ยัง เหมาะกับการขับเองมีครอบครัวนะครับ รูปทรงปราดเปรียวคล่องตัวพอดีเขาจอดติดกันเลยนะฮะถ้าจิ๋วสุดนุ่นก็นู่นเลยฮะ ยาริสนะครับต่อมาก็ Vios นะฮะ แล้วก็
Toyota Altis
Altis นะฮะ รูปทรงก็นี่ครับ นี่ก็เป็นโฉมเรียกว่า Minor Change นะครับ Minor นี่คือแต่งหน้าทาปากใหม่ นะครับส่วนมากก็ Minor นี้จะมาประมาณกลางๆของผลิตภัณฑ์ก็ถือว่าเป็นการถ้าเป็นภาษา คอมพิวเตอร์ก็คงแก้บั๊กแก้เบิกอะไรมาเรียบร้อยนะฮะแก้อะไรที่มันเคยมีติติงมานะฮะเพื่อทำให้รุ่นนี้นี่ ผู้คนได้ประทับใจในทุกส่วนนะครับ ก็นี่คือโฉมใหม่นะครับเปิดตัวพฤศจิกายน 2559 นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณชานนท์มากนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี ขับรถยนต์ด้วยตนเองไปเสียมราฐประเทศกัมพูชา ทั้ง 4 ประเทศสั่งซื้อกันเข้ามาได้ Line ID WICHETT2512 หรือ 0865912159